เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Vestria chronicles นะครับ วันนี้จะมาบอกตัวละครที่ควรเปิดนะครับ แล้วก็แจกโค้ดนะครับอันดับแรกขอใส่โค้ดก่อนเลย กดซ้ายบนนะครับโอ้ยขออภัยครับ กดขวาบนนะครับ ลืมไหนเกมจัด กดอื่นๆนะครับ แล้วก็กดคำว่าคูปอง ตอนนี้มี 2 โค้ด เดี๋ยวมีโค้ดมีอยู่ข้างในอันนึง แล้วก็เป็นโค้ดทางทีมงานด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีโค้ดสตรีมเมอร์ท่านอื่นอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวรวบรวมให้ตอนเย็นนะครับ Re ID ทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตพูดเลยเพราะว่าคำสั่งมันอยู่ใกล้กันนะครับ Re ID กดคำว่าอื่นๆ กดคำว่าลบออก แต่มันไม่สามารถลบได้นะ 7 วันนะครับ เพราะนั้นเกมนี้ก็คือให้กดออกจากระบบแล้วก็ 1 ID ต่อ 1 เมล ถ้าเกิดจะรีผ่านมือถือ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าไม่อยากใช้เมลก็ไปโคลนในคอมเลยครับ ง่ายกว่า ตอนนี้ขายตัวกันแพงมากนะคู่หูขายแพงเลย 2 ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นบอกต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ตัวที่คนรับจริงๆ ก็จะมีในส่วน 2 ตัวนะครับผม เป็นในส่วนเวลูเลียนะครับกับยูเลียนะครับ2ตัวนี้ก็ เห็นรับกัน500 บวกอะ่ะ ตัวแดงเกมนี้แพงมากนะ rate เกมนี้นรกใครเคยเล่นตั้งแต่สมัยลินไหม ถ้าเคยเล่นตั้งแต่สมัยตอนนั้นจะรู้เลยว่าเกมโคตรเกลือ เพราะนั้น ID เลยค่อนข้างอาจจะแพงสักนิดนึงนะครับ ก็ลองไปรีดูแล้วกัน ก็ใส่โค้ดแล้วก็เล่นผ่านด่านยาวๆ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ วิธีรี ID บอกไปแล้ว ใส่โค้ดบอกไปแล้วเนาะโอเค อันนี้เป็นเครดิตของ Vestria Chronicle Thailand Official นะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับ ข้อมูลข้างในจะมีเด็ดวันนี้เยอะที่มีเอามาลงนี่คือน้ำจิ้มนะครับ เพื่อนๆ ลองไปดูได้จะมีน้องผู้หญิงเขาทำอยู่ เชื่อถือได้เชื่อถือได้หมีเคยเล่นเจอน้องเขาอยู่หลายเกมแล้ว เชื่อถือได้เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ ลอง อย่าลืมมาเข้าบอร์ดด้วยกันเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตบอก 2 ตัวนี้เก่งยังไงบ้างนะครับยูเลีย damage ระยะไกลโจมตีหลายตัวแล้วก็ลบ buff ศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็ติดคีย์ด้วย ถามว่าตัวแดงตัวอื่นไม่เก่งหรอ ตัวแดงตัวอื่นก็เก่งครับ เก่งทุกตัวแหละ แต่แค่จะบอกว่า meta ตอนนี้คนนิยมยูเลียมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปเป็นส่วนตัวสีทองก็อย่างที่หมีบอกครับก็คือเวโรเลียนะครับ เวโรเลียก็จะทำให้ buff ตัวเองได้สะท้อน debuff มี damage ที่พอสมควรแล้วก็ผลักศัตรูเก่งเลย ครบเครื่องจบในตัวเดียวจริงๆ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเปิดตัวทองได้เวโรเลียอยู่แล้ว แล้วก็ไปเปิดหาตัวเฮลตัวนึงก็คือมิซิลินแค่นี้ก็จบแล้วครับ แล้วก็หาตัวแดงอย่างยูเลีย ผ่านด่านยาวๆเลย แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวทองเนี่ย มันจะมีตอนเริ่มเล่นเกมครับมันจะมีสุ่มได้ผ่านตีไปประมาณ3 wave มันจะมีให้ขึ้นสุ่มทองเพื่อนๆสุ่มไปเรื่อยๆเลือกได้เรื่อยๆ ให้สุ่มหาใครก็เอาวิโรเลียเนี่ยแหละครับตัวแบกสุดๆแล้วแค่นี้เองแล้วเพื่อนๆก็ไปเปิดหายูเรียเอาหรือว่าตัวแดงตัวไหนสักตัวหนึ่งแค่นี้ก็เล่นผ่านด่านสบายๆแล้วครับจบเรียบร้อย ถ้าเกิดจะสุ่มยูเรียก็อยู่ที่นี่เลยนะครับนี่น้องคนสวยนะครับแต่จริงๆตัวแดงทุกตัวเกมนี้ก็แพงหมดแหละเพียงแต่ว่า คนจะนิยมรับคือยูเรียมากกว่านะครับประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปขออนุญาตขอรีวิวสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเกมนะครับ เกม หลักๆคือดูที่ทีมครับเสร็จแล้วกดแก้ไขทีมเห็นไหมแถวหน้าก็คือตัวที่ต้องเข้าไปชนก็เราก็ควรจะเอาเวโรเลียนะครับแล้วก็อย่างลีโอนาก็ได้ตัวไหนก็ได้ที่เป็นแท้งมาอยู่ข้างหน้าเกมนี้เอาง่ายๆแท้งไม่ตายทุกคนปลอดภัยจบเลยครับแถวกลางก็ตัว damage แถวหลังก็เป็นตัวพระ หรือว่าจะเป็นส่วนตัว damage ก็ได้นี่แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดเกมนี้แท้งหนาฮิวหนาก็ผ่านทุกคอนเทนต์สบายเลยครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวเกมให้ดูนะครับระบบต่างๆ เกมนี้ก็ ID แพงมากนะครับเผื่อใครจะอยากรีก็มาทดลองได้นะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเกลือจริงนะเกมนี้ บอลเลอร์เวโรเลียจ้าชิงดาบฟันเข้าไปครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเป็นไงล่ะเอาจะไม่ไงสู้กับเราเหรอ นะเราแท้งเราดีตัว damage เราก็ทำงานง่ายเห็นไหมครับ สบายสบาย เร็วหน้าฟันตรงนี้ครับกดไม้ตายได้ด้วยนะครับ โอ้เราสามารถกดตรงนี้ได้ด้วย นี่กดคำว่า full ตรงขวาบนได้นะจะได้เปลี่ยนเป็น auto มันจะได้จัดการของมันเองนะครับ มาเลยเจ้าวิญญาณพงไพร นี่นะสู้มันครับอย่าไปกลัวครับ มาดิ นี่เรียวหน้าตัวสวยมากเลยอะ ตัวท่ามาตายของพระเอกหน่อยเทมเพสนี่พระเอกเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่ปะ โอ้โหเห็นไหมดูเพื่อนๆสังเกตดิ วิโรเลียนี่เลือดคือไม่ลดเลยนะครับสบายๆเลยนะ เห็นไหมถ้าเกิดเรามีวิโรเลียมาตัวหนึ่งก็คือเล่นสบายครับเดี๋ยวก็ไปหาตัวแดงสักตัว2ตัวจบแล้วเกมนี้ อย่าลืมไปหาตัว sup ด้วยนะครับตัว sup ก็ตัว heal ก็คือมิสซิลินนะครับหามิสซิลินสักตัวหนึ่งจบเลย ไม่ใช่มิสซิลินล้อรถนะ <laughs> ไม่ใช่ตอนแรกมีอ่านก็ฮาอยู่เหมือนกันแล้วไม่ใช่นะ ลุยครับมาเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวอีกสตาร์หนึ่งนะครับ เข้ามาเลยพวกแก นี่แน่เจอเลโอนากับลิซิลินเอ้ยไม่ใช่ วิโรเลียซะหน่อยนะครับไม่ได้เลยนี่จอมเบ้ทำงานสบายครับแท้งเราหนาก็ ตัว damage ก็ทำงานสบายใช่ไหมครับเหตุผลเพราะว่าทำไมเขาถึงล็อบ2ตัวนี้ราคาแพงเพราะว่าแท้งหนาไม่ตายแล้วก็ยูเรียมี damage ที่รุนแรงที่สุดในเกมนะครับมันก็เลยแบบผ่านด่านได้ง่ายๆแค่นั้นเองเหตุผล ราคา ID ลองไปดูแล้วกันเดี๋ยวลองไปดูว่าราคาแพงอย่างที่หมีบอกเปล่า แต่ว่าเป็นราคาที่บอกในส่วนวันแรกนะครับวันที่ของอาจจะตกก็ได้อันนี้ก็ขึ้น มีกลไกขึ้นลงตาม demand กับ supply ทางตลาดนะอันนี้หมีขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับเพราะว่าปกติหมีไม่ได้รีขายอะไรอยู่แล้ว มันทำไกด์ช่วยคนมากกว่าเอาจริงๆอ่ะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่ครับโรเลียถ้าไม่ตายครับจริง ตีไม่เข้าครับบอกเลย ตีวิโรเลียนี่ก็เหมือนโดนสะท้อนตายเองอ่ะ สบายใสๆอาโถเอ้ยเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นการในส่วนการรีวิวทีมบอกวิธีรี ID tier ตัวละครนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับเกี่ยวกับเกมนี้เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวจะรวบรวมเอามาให้นะตอนนี้ได้มีอยู่แค่2โค้ดมีโค้ดของหมี1โค้ดเป็นตัวเลขนะ แล้วก็โค้ดของทางทีมงานเดี๋ยวจะมีโค้ดแจกเรื่อยๆครับรับประกันว่าของแจกเยอะนะเล่นง่าย เข้าใจง่ายด้วยเกมนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นบริษัทเดิมนะเป็น บริษัทที่เขาพัฒนาเกมนี้โดยตรงอย่างต่อเนื่องก็คือไม่ปิดแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับโอ้โหเลโอน่าน่ารักจังเลย แล้วเจอกันนะครับ